นะครับเข้าสู่ในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีนะครับก็คือ Q4 2563 แล้วนะครับก็มีหลายคนเนี่ยมาถามผมเรื่องเกี่ยวกับการลดหย่อนภาษีแล้วนะครับว่าเราควรจะลดหย่อนภาษียังไงเพราะว่าเป็นช่วงโค้งสุดท้ายในการที่จะเลือก ตัวที่จะมาแบ่งเบาการชำระภาษีของเรานะครับผมเคยพูดในคลิปหลายคลิปไปเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องการทำประกันนะครับก็หลายคนเนี่ยอาจจะเข้าใจอะไรที่ค่อนข้างคลาดเคลื่อนนะครับวันนี้ก็เลยมาทำความเข้าใจสั้นๆอีกครั้งหนึ่งนะครับก็อันดับแรกนะครับก็คือคำที่ชื่อว่า ทุนประกันแล้วก็เบี้ยประกันนะครับอันนี้คือบางคนเนี่ยจำสับสนคำว่าเบี้ยกับทุนนะครับเวลาที่เราไปซื้อประกันภัยหรือประกันชีวิตแล้วเขาบอกว่าถ้าคุณประสบอุบัติเหตุคุณจะได้เงิน1ล้านบาท ไม่ว่าเป็นลูกหลานหรือภรรยากันนะครับนั่นก็คือเขาเรียกว่าเป็นทุนประกันภัยที่คุณจะได้นะครับทุนประกันชีวิตที่คุณจะได้นั่นเอง แล้วเขาก็จะบอกว่าแต่คุณจะต้องจ่ายเงินให้กับตัวแทนประกันปีละ 1,000 บาทนะครับปีละ 1,000 บาท 1,000 บาทนั่นคือเบี้ยประกันนะครับอย่าจับสนนะครับเบี้ยประกันก็คือเราต้องจ่ายขึ้นไปส่วนทุนประกันก็คือเงินที่ถ้าเราเป็นอะไรตามกรมธรรม์แล้วเราจะได้รับนั่นเองนะครับหรือแม้กระทั่งประกันสุขภาพก็เหมือนกันว่า เบี้ยประกันอยู่ที่ 10,000 บาทนะครับทุนประกัน cover อยู่ที่ 500,000 บาทมีค่าห้องค่ารักษาตามโรคค่าอะไรต่างๆนั่นนะครับก็คือค่าทุนประกันที่เราไปทำประกันไว้นั่นเองทำไมผมถึงต้องพูดเรื่องนี้เพราะว่าหลายคนสับสนนะครับหลายคนบอกว่าเอ๊ะก็ทำประกันทำไมลดหย่อนภาษีได้ไม่เยอะนะครับอันนี้ครับคือผมขอพูดเป็น2 section นะครับ2ส่วนของประกันที่สามารถจะลดภาษีได้ตามกฎหมายในปี 2563 นะครับในการยื่นของปีหน้านั่นเองนะครับปีนี้เราลดหย่อนในเรื่องของประกันการลดหย่อนมันจะแบ่งได้เป็นด้วยกันทั้งหมด2แบบนะครับแบบแรกก็คือแบบที่คือประกันชีวิตแล้วก็ประกันสุขภาพก้อนหนึ่ง ก้อนที่2ก็คือประกันแบบบำเหน็จบำนาญนะครับประกันแบบบำเหน็จบำนาญผมไม่ขอพูดถึงผมขอพูดถึงประกันชีวิตและสุขภาพประกันชีวิตและสุขภาพนะครับกฎหมายบอกไว้ว่าถ้าคุณซื้อเบี้ยประกันก็คือเงินที่ต้องจ่ายจริงไปนะครับ รวมกันทั้งประกันชีวิตและประกันสุขภาพได้ไม่เกิน 100,000 บาท 100,000 บาท แต่ใน 100,000 บาทนั้นจะต้องรวมประกันทั้ง2ตัวด้วยกันก็คือประกันชีวิตแล้วก็ประกันสุขภาพ ซึ่งย่อยไปกว่านั้นอีกประกันสุขภาพคุณซื้อได้เบี้ยประกันไม่เกิน 25,000 บาทอันนี้ปรับจาก 15,000 ขึ้นมาจากปีที่แล้วนะครับ 25,000 บาทนะครับหมายความว่า อะไรหมายความว่าถ้าปีนี้ผมซื้อเบี้ยผมซื้อประกันสุขภาพประกันสุขภาพประกันมะเร็งประกันเวลาผมเจ็บป่วยประกันโรคร้าย 25,000 บาทเต็มแม็กเลย ผมจะซื้อประกันชีวิตแล้วไปลดหย่อนภาษีได้คิดวิธีง่ายๆก็คือผมบอกไปแล้วนะครับ2ตัวรวมกันต้องไม่เกิน 100,000 เอา 100,000 ตั้งลบกับ 25,000 ก็คือผมยังมีสามารถไปซื้อเบี้ยประกันชีวิต ได้ไม่เกิน 75,000 บาทรวมกัน2อันก็คือ100,000ไม่งงนะครับไม่งงนะครับ แต่ถ้าเกิดปีนั้นนะครับหรือปีนี้ผมบอกว่าผมซื้อประกันชีวิตไป 20,000 บาทนั่นหมายความว่า ผมก็สามารถซื้อประกัน ชีวิตโทษทีครับประกันสุขภาพ 20,000 บาทผมสามารถซื้อประกันชีวิตได้อีก 80,000 บาทรวมกันก็คือเป็น100,000นั่นเองนะครับ แล้วถ้าเกิดผมเกิดซื้อประกันชีวิตเป็นห่วงไปกวนชีวิตตัวเองมากประกันสุขภาพนะครับโทษทีผมซื้อประกันสุขภาพประกันมะเร็งประกันอะไร 40,000 บาท เหมือนเท่ากับผมซื้อประกันชีวิตได้อีก 60,000 บาทหรือเปล่าไม่ใช่นะครับไม่ใช่ข้อตกลงเมื่อกี้ที่ผมบอกไปแล้วประกันชีวิตประกันสุขภาพซื้อได้มากสุดไม่เกิน 25,000 บาทนะครับเพราะฉะนั้นคุณซื้อ 40,000 บาทหักได้เต็มที่ก็ 25,000 บาทเพราะฉะนั้นตอบว่าถ้าคุณซื้อประกันสุขภาพ 40,000 บาท คุณหักได้ 25,000 บาทคุณจะสามารถซื้อประกันชีวิตได้อีก 75,000 บาทนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นอย่าสับสนนะครับ2ตัวรวมกัน 100,000 บาทที่จะสามารถลดภาษีได้ก็คือประกันชีวิตกับประกันสุขภาพประกันสุขภาพก็มีข้อแม้ว่าซื้อได้มากสุดปีละไม่เกิน 25,000 บาทนะครับเพราะฉะนั้นส่วนที่เหลือก็จะไปหักในส่วนของประกันชีวิตเอาแต่ประกันชีวิตก็มีเงื่อนไขมาเหมือนเดิมนะครับเหมือนกับปีก่อนๆก็คือประกันชีวิตจะต้องคุ้มครองชีวิตคุณ10ปีนะครับอย่างน้อย10ปี ขึ้นไปนะครับถึงจะเอามาลดหย่อนได้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับประกันแบบบำเหน็จบำนาญเป็นอีกก้อนหนึ่งที่ผมบอกว่าสามารถที่จะมาลดหย่อนภาษีเพิ่มได้สำหรับผู้ที่กำลังหาประกันอยู่นะครับสำหรับคลิปนี้จำง่ายๆประกันชีวิตกับประกันสุขภาพรวมกันลดหย่อนได้ 100,000 บาทแต่ประกันสุขภาพซื้อได้มากสุดลดหย่อนได้แค่ 25,000 บาทที่เหลือต้องเป็นประกันชีวิตทั้งหมดนะครับแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปความรู้ดีๆอย่างนี้ต่อไปในครั้งหน้านะครับผมนิษณากิจทองคำสวัสดีครับ